เบิ้มพันยังไงเบิ้ม
ฮันอูฮันอู
ฮะ
ฮันอูจะประมาณ
280 ตัว
280
280 ตัว
แต่ว่าใส่เกียงในยาไหม
อ๋อนั้นบ่งัวแฟนฮะตัวน้อยๆนั่นบ่ ใช้รีโมทคอนโทรลเลย
ใส่รีโมทเอา ทันสมัยของเกียงนั่น
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับ Big M เซลครับผม ช่วงนี้ อัดโอครับผมเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดคลิปเลยครับผม มื้อนี้ปลายเดือนครับเฒ่าแก่เพิ่น พาเลิก5 โมง ไปให้เลิก5 โมงครับก็เลยออกมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ ฟาร์มงัวครับผม เลาะเบิ่งทุ่งนาพร้อมครับผม ไปนะครับผม นะครับผม ตัวนี้เป็นโรงงานครับผม ย่างลงมาจากโรงงานเมื่อกี้นะครับผม ส้มๆนะข้างล่างนี่โบแมนครับผม ข้างล่างนี่เป็นน่าจะเป็น เล้าข้าวครับของเกาหลี ฝั่งนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับผม ติดโซลาร์เซลล์ เป็นโซลาร์เซลล์เพิ่น เอาไว้ขายไฟให้กับรัฐบาลครับผม นาข้าวเกาหลีครับผม ออกฮวงแล้วครับผม ตอนนี้ก็เดือน สิงหา กันยาแล้วครับผม ต้นเดือนกันยาแล้วครับผม ปลายสิงหาต้นเดือนกันยาเข้า ออกงวงแล้วครับผม ไปครับผมอายเพิ่นนำไปก่อนแล้วผม เราจะพาไปเบิ่งคอกงัวครับผม ว่ามีคนไทยเพิ่น ทำงานอยู่นั้นครับผม อยู่คอกงัวครับผม นะครับ คอกงัวครับผม เป็นคอกงัวครับผม คอกงัวในเกาหลีใต้ครับผม ครับผม ย่างมาตั้ง โดดแล้วครับผม มาถึง คอกงัวอายเพิ่นแล้ว จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ โทรหาเพิ่นก็บ่รับสายครับผม เดี๋ยวมาฮ้องเอาครับผมฮ้องเอาถึงบ้านเลย จุดไฟแล้ว นึ่งข้าวเลย
โอ้มองมันว่าเดี๋ยวมองมันเลย
ฮะ
นี่มันอันตรายนะ ไปเลยไปเลยไปเลย เรื่องกับเรื่องนั้น
ดังไฟยังน่ะย่างเนื้อทาบ่
ใช่ใช่
ไอ้หนุ่ม ฮัลโหล โทรหาบ่รับเนาะ โทรหาบ่รับเนาะ นี่ครับผมมาเจอแล้วดารา เพิ่นสิพาเพิ่น
ดารายูทูบ
เพิ่นสิพาเพิ่นชมงัวครับผม จุดไฟยังน่ะย่างเนื้อทาบ่
โอ้ น้ำเตี้ยใช่
ปิ้งปลาท่า โอ้ ได้ด่างไหม้แล้วบ่
ได้หลายบ่ปลา
ได้อยู่บ่ นะครับผม เดี๋ยวพาเข้าบ้านมาครับผม เถ้าแก่เอาบ้านให้เป็นหลังแล้วครับ เจ้าของฟาร์มงัวเลยครับผม นะครับ บรรยากาศดีครับผม อยู่ฟาร์มงัว อันนี้เป็นบ้านเก่าของเถ้าแก่ครับ เถ้าแก่ยกบ้านให้เป็นหลังเลย ข้างบนครับ ข้างบนขึ้นไปว่าเป็นบ้านใหญ่ของเถ้าแก่ นี่เป็นบ้านอ้ายเพิ่นครับผม
โอ้ รอบนึงนี่ อ้อมเขาแล้วนี่เลย
ใส่ด่างดิ ได้เลยตีด่าง เห็นบ่ เอาทักทายได้เนี่ย
โอ้ย อย่าถ่ายออกเบิ่งใส่สุดเลย
เพิ่นมาแต่หาปลาครับผม เพิ่นใส่ด่างแล้วครับ มาเบิ่งผลงานเพิ่นใส่ เอามาเบิ่งเนาะ เอามาชมเนาะพี่
ปลานี่มันแซ่บเลยนี่
ปลาดาบบ่นี่ เขาปลาดาบเลยนี่แม่นบ่
ตะกี้มัน
ปลาดอก ปลากระบอกปลาดาบ
ไข่เตรียมท้องมัน โอ้ย
นี่ครับ เพิ่นใส่ด่างไว้ครับผม เมื่อวานนี่ เพิ่นสิย่างปลาแล้ว นี่ครับผม ฟาร์มงัวเพิ่น บ่รู้เพิ่นขอเถ้าแก่ให้หรือยังว่าให้เข้าเบิ่งได้หรือบ่ แต่เบิ่งทางนอกนี่ได้อยู่ครับผม เพิ่นดูแลคนเดียวเพิ่นว่า 280 290 ตัวครับผม ฟาร์มงัวเนื้อเกาหลี นี่ครับ เห็นอยู่เนาะครับผม นะครับ ข้างในมีแต่งัวครับผม อ้ายเพิ่นพามาเลาะเบิ่งงานเพิ่นครับผม งานฟาร์มงัวครับ นี่เป็นฟาร์มงัวอ้ายเพิ่นครับผม นี่เป็นก้อนขาวๆ นี่เป็นก้อนฟางครับผม ก้อนฟาง ก้อนเฟืองครับผม มีเป็นก้อนใหญ่แล้วครับผม นี่ครับผม นี่เป็นงัวครับผม ฟาร์มงัวในเกาหลีใต้ เบิ้มพันธุ์หยังนี่เบิ้ม
ฮันอู ฮันอู
ฮะ
ฮันอู
เช็คเรียบร้อยแล้วบ่
เออ ฮันอู สีแดงนี่ ฮันอูนี่
แม่น ฮันอูสีแดงบ่
เออ ฮันอู เพราะว่าแพงกว่าวากิวอีก
แพงกว่าวากิวบ้านเราครับผม นี่เป็นงัวสายพันธุ์เกาหลีครับผม
โอ้ เคยหรือดาวโจ
ฮันอูครับผม อ้ายเพิ่นให้พาถ่ายแต่ทางนอกก่อนครับผม เพราะเพิ่นยังบ่ถามเถ้าแก่ครับผมว่าให้ถ่ายทางในได้หรือบ่ เพราะมีแต่กล้องวงจรปิดครับผมอยู่ทางใน <laughs> กล้องวงจรปิดเต็มเลยครับ ในฟาร์มงัวอ้ายเพิ่น
ลูกแฝดเขาเอาไว้ไว้ทางไหนลูกแฝด
เพิ่นได้งัวแฝดครับผม เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อน 3 อาทิตย์ก่อน ไปพาชมฟาร์มงัวด้วยนี่พี่ พาชมฟาร์มงัวดูนี่ครับผม
จะประมาณ
280 ตัว
280
280 ตัว
ใส่เกียงให้ยา
ฮะ
ถ้าสมัยก็ยังไม่
เครื่องน้ำอุ่นมันบ่เนี่ย
อันนี้น้ำ
น้ำอุ่นน้ำเย็นบ่
จะน้อยแล้วเฮ็ด
นี่ถังน้ำอุ่นน้ำเย็นครับผม เวลาหน้าหนาวเขาเฮ็ดน้ำอุ่นไว้ให้งัวกินครับ
กินนมแต่น้อยไปนั่น
จะได้งัวแฝดฮะ เขาอยู่คอกใด
ฟังแค่นั้น
อ๋ออยู่ข้างในพุ่นบ่
มันลูกนั่นบ่มันลูกมีปัญหาได้ ตัดตูด มันสิคลอดบ่ได้เลย มันลูกมีปัญหา
ฮันอูครับผม นี่เป็นงัวเกาหลีครับผม
2 เดือนเศร้าเลย
ฟาร์มงัวครับผม
2 เดือนเศร้ากินนมเลย
งัวน้อยเพิ่นเลย
เออ2 เดือนเศร้ากินนม
2 เดือนเศร้ากินเลยครับผม
อัดอาหารอย่างเดียวนี่แหละก็แฟนเนาะ
อัดหัวอาหารอย่างเดียวครับ อ๋อนั้นบ่งัวแฝดฮะตัวน้อยๆนั่นบ่
เขาว่าอันนี้ แกก็ย้ายไปทางคุณ
งัวน้อยครับผมสองตัว
ตัวผู้
นี่ เรา มาหาเพื่อนเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเพราะว่าได้งัวแฝดครับผม เป็น ฟาร์มงัวครับ เพื่อนดูแลคนเดียวครับผม280 ตัวครับผม ราคา ค่าละ5 ล้านถึง10 ล้านครับผม5 ล้านวอนถึง10 ล้านวอนครับ มารอเบิ่งบรรยากาศฟาร์มงัวครับผมนี่ฟาร์มวัวในเกาหลีใต้ครับผม ไปนำเพื่อนก่อนนำเจ้าของฟาร์มกัน พี่เครื่องหยังเนี่ยพี่ เครื่องหยังอันนี้ เครื่องปั่นหญ้า
บดเด้ก็ใส่หญ้าแล้วก็บดหญ้ามันสิบวม
อ๋อบดแล้วมันสิเอา
ขยายเลย
เอาใหญ่ทั้งข้างกันเลย
มันแดนเอง
อ๋อเดี๋ยวมันมีรางอยู่ เอาฟางใส่แล้วบดมันสิ ใส่ อ๋อบดแล้วมันสิใหญ่เลยบ่ เพิ่งให้เพิ่นสาธิตให้เพิ่งครับผม ใช้รีโมทคอนโทรลเลย
ใส่รีโมทเอา ถ้าสมัย เสียห่างนะ
เครื่องนั้นสิห้างอันนี้เครื่องไม้บ่ อ๋อนี่เป็นเครื่องบดหญ้าบ่หรือบดเฟือง
บดเครื่องอ่ะทั้งเครื่องทั้งหญ้า
ทั้งเฟืองทั้งหญ้าเลยทั้งสองเลย
ทั้งเกียร์แหลบคงใส่กัน
ส่วนกลมมันนะ
ฮะพี่ผมคอกนี่คือมีเขาซะ
โอ้
คอกนั้นคือหัวโล้นซะ
ของท่านได้เฮ็ด
แม่นติ
ย่างหน่อยๆจังมันเขาก็เกียร์มันยาก
นี่เขาบอกท่าน เขาไม่ได้เฮ็ดแต่น้อยได้องค์เรื่องไม่ได้เฮ็ดนะอันที่เขาวิ่งเขาเฮ็ดนะ
อ๋อนี่ครับผม
เขาคือว่าไอ้
ไอ้เพิ่นดูแลแล้วครับผม งัวครับผม อ๋อคอกนี่ก็
นี่นั่ง
มีเครื่องบดคือกันครับผม
นี่พออาจมุคงอาจมูนังด้วย มูล
นี่แล้วก็
โอ้พี่ผมมั้งพี่ผม10 ล้านนี่
ไอ้ไม้อ่ะนี่
เออน่าจะได้
ไซนี่เลยนี่
อันนี้วันโอ้ดิ
ฮันอู
ถอดเนาะ
ฮันอูฮันอูสายพันธุ์ฮันอู
แถว แถวแถวนี้ไปเบิดเลยคุณไปดู
อันนี้ก็อันนี้คุณแล้วหรือว่าท่านคุณ
อันนี้กำลัง
ไซส์นี่ครับผมน่าจะประมาณตัวละ10
ฮะ
ล้านวอนครับผม
อันนี้ก็อีกเดือนนึงจะปล่อยแล้ว
ตัวใหญ่ครับผม
อ๋อมึงมันเต็มหมดเลยเอง
เออ
มันเป็นเนื้อ
ไซส์นี่ละ10 ล้านวอนค่อยเว้า
ลักษณะมันมันสูง
ตัวละ 250,000 ถึง 300,000 บาทบ้านเฮาครับผม อ่ะพี่เครื่องอย่างไรพี่นี่
อาหารด้วย
อันนี้
ฮะ
ใส่หัวอาหาร
ทางเนาะ เอารถเขามาเทใส่มันอยู่
หัวอาหารบ่ เอาเวลาเขาเติมมันมีรถมาเติมบ่
อันนี้รถเขาเติมแลนอัตโนมัติที่ไอ้ฟาร์มไก่
เขาก็มาดึงเอาในนี่เลยบ่
ก็ต้องดึงมันอัตโนมัติมันปั่นเองอ่ะ
ว่าเดี๋ยว
อ๋อมันปั้นไหลไปในท่อเลย
ปั่น
ไปนี่แต่ว่าแบบหัวเขาไปทางในมันติดเขาสิติดใบหูมันไหม กะว่าป้อนหัวเขาไปกินหัวอาหารนั่นหัวอาหารก็ไหลลงเลยนะ
อ๋อ
ผมตัวไทยก็บ่บิดข่อยให้เขา
กาว่าใบหูไปแตะปุ๊บมันสิไหลให้สินะ
เออไหลให้ไหลแค่ซ้ำนี่ละซ้ำหอบ
อันนี้ก็แม่พันธุ์ แม่พันธุ์เหมือนกัน แต่ไอ้ตัวนี้คือตัวคุ้มขาย แม่ท้องเขาแยกบ่เขาแยกคุณ
ใส่ร่วมกันแต่ว่าแยกแต่ว่ามันออกมากับปล่อยมันไป
เนี่ยน้องรู้ไอ้บุญที่มาแค่จับไป
แต่ว่าต้องใส่ข้อไฟข้อมัน
จะคล้องนี่จะคล้องนี่พี่
สาม
สาม แต่เนี่ย4 โมง
นี่ครับผมเจ้าของฟาร์มดูแลฟาร์ม เจ้าของฟาร์มวัวครับ เจ้าของฟาร์มวัวในเกาหลีครับมาแบบจู่โจมครับผม <laughs> หันหน้ามาหน่อยแม่ เข้ากล้องนำด้วยเนี่ย หันหน้าเข้ากล้องนำด้วยเนี่ย ทักทายอยู่เนี่ยเป็นจะได้การงานถามไอ้เพื่อนครับผม
มันจัดให้อยู่ครับ
ไทยโย
ก็พอ
พอเฮ็ดอยู่บ่
ก็ ไม่สำบายเติบอยู่
สบายเติบอยู่ พอเฮ็ดอยู่เนาะ
4 liên 10 liên
แล้วก็ ยามยากกันนี่แหละไถนานี่แหละ
ฮะ
ให้ขึ้นเมื่อตาใส่เกียร์มา
แม่นบ่
มาแสนตั้งแต่ประมาณ100 กิโล
มองที่เจ้าย่างไปฟัง
พี่รวยจังโน่นครับพี่รวย
อันนี้
โมยพี่รวยกิโล
เป็นไถนาลงมาเลย
แม่นบ่ ยามนาก็ได้เฮ็ดนาบ่
ที่มันไปแค่ที่มันตี
อ๋อ ยามนาก็ได้เฮ็ดนานะครับผม อายเพิ่นว่ะ
บ่ได้เฮ็ดนาดอกนาน้อย
แค่ลูกน้องแค่ลูกคนขายกัน
นี่ครับผม ฟาร์มวัวครับผม
แต่คือ นะจะได้ลวดได้เนี่ย นะลวดได้เนี่ยนี่ หรือว่าเขาจะเอาแยกเอาเลยประมาณจักโตประมาณกี่
บอกผู้เดียว
อ๋อ คือเดือนบ่ เดือนละโต เดือนละสองโต
ตอนนี้
เดือนละแปดโต
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมา ถ่ายเบิ่งการทำงานของอ้ายเพิ่นครับผม มื้อนี้มาเลาะเบิ่งบรรยากาศทางนอกก่อนครับผม เพิ่นเปิดพัดลม ให้งัวอยู่ครับ งัวมันฮ้อนครับ ฟาร์มวัวในเกาหลีครับผม ฮันอู ตัวราคาตั้งแต่ 5 ล้านวอนขึ้นถึง 10 ล้านวอนครับผม ตีแล้วครับ แสนกว่าบาท ถึง 200,000 300,000 บาทไทยครับผม นี่ตัวใหญ่ๆ ครับผม ถ่ายทางนอกก่อนครับผม ยัง อ้ายเพิ่นยังว่ายังบ่ได้ขออนุญาตทางนายจ้างเพิ่นครับผม ว่าให้เข้าไปถ่ายทางในได้หรือบ่ แต่นี่ย่างถ่ายในถนนก่อนครับผม เอาครับผม ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วผม ว่าจะพากันกลับโรงงานแล้ว สุดท้ายก็เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม บายบายครับผม วันนี้มาเล่นคอกงัวครับผม ป๊บ บายบายครับผม บายบาย บายบาย ครับผม มื้อหน้า